สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เป็นบันทึกการเยี่ยมชมปราสาทเคปโคสต์ที่ประเทศกานาค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่แบกรับความทรงจำอันหนักอึ้งของประวัติศาสตร์การค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเลย
ใช่ครับ ปราสาทแห่งนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่งเลยครับ เป็นหนึ่งในสามป้อมปราการหลักๆ เลยที่เกี่ยวข้องกับการค้าทาสในกานานะครับ
อ๋อ มีที่อื่นด้วยเหรอคะ
ครับ มีเอลมินากับคริสเตียนบอร์กด้วย แต่เดิมเนี่ยที่เคปโคสเนี่ยชาวสวีเดนสร้างไว้ตั้งแต่ปี 1653 โน่นเลยครับ ก่อนที่อังกฤษจะเข้ามายึดครองแล้วก็ขยายจนกลายเป็นศูนย์กลางใหญ่ ของการค้ามนุษย์ที่โหดร้ายมากๆครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญจากบันทึกนี้นะคะ เพื่อทำความเข้าใจประสบการณ์อันเลวร้ายที่บรรพบุรุษชาวแอฟริกันต้องเผชิญ รวมถึงความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ยังคงสะท้อนมาถึงปัจจุบัน เอาละค่ะมาเริ่มสำรวจเรื่องราวนี้กันเลย จุดที่อ่านแล้วสะเทือนใจมากที่สุดในบันทึกนี้ก็คือ สภาพความเป็นอยู่ในคุกทาสชายนะคะ เขาบรรยายว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อขังคนเป็นพันๆชีวิตเลยค่ะ ในความมืดแทบจะสนิท มีแค่ช่องแสงเล็กๆ ไม่กี่ช่อง พอให้อากาศถ่ายเทได้บ้างเท่านั้นเอง
ใช่ครับ แล้วคือสภาพความเป็นอยู่นี้แบบแทบไม่ต่างจากนรกเลยนะครับ พวกเขาต้องใช้ชีวิต ทั้งกิน นอน ขับถ่าย อาเจียน คือปะปนกันไปหมดบนพื้นเดียวกัน เป็นเวลาหลายสัปดาห์หรืออาจจะเป็นเดือนๆเลยครับ
อืม
สิ่งที่มายืนยันเรื่องนี้แล้วทำให้ขนลุกมากๆ ก็คือการขุดค้นทางโบราณคดีตอนปี 1974
อ่า
เขาพบว่าพื้นคุกเดิมจริง ๆ เป็นอิฐนะครับ แต่มันถูกทับถมด้วยชั้นของโอ้สิ่งปฏิกูล เลือด เศษอาหาร น้ำตา คือทุกอย่างรวมกันจนมันแข็งหนาเป็นชั้นๆเลย
โอ้โห นี่คือหลักฐานจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า
ครับ มันเปลี่ยนเรื่องเล่าให้กลายเป็นหลักฐานทางวัตถุที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ
แค่ฟังก็นึกภาพตามแล้วสยดสยองเลยค่ะ แล้วในส่วนของคุกทาสหญิงล่ะคะ สภาพคล้าย ๆ กันไหม
คล้ายกันมากครับ แต่ผู้หญิงยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงเพิ่มเติมอีก คือการถูกล่วงละเมิดทางเพศจากพวกทหารหรือเจ้าหน้าที่นะครับ
อืม
ถ้าใครขัดขืนก็จะถูกลงโทษอย่างรุนแรง แต่ว่าคือสิ่งที่น่าขุ่นเคืองใจที่สุด แล้วก็เป็นความย้อนแย้งที่แบบชัดเจนมากๆ คือ การที่มีโบสถ์แองกลิกันนะครับ ซึ่งเป็นนิกายหนึ่งของคริสต์จากอังกฤษเนี่ยตั้งอยู่อย่างดีเลย ด้านบนเหนือคุกทาสชายพอดีเป๊ะเลยครับ
โอ้โห คือข้างบนมีเสียงสวดมนต์สอนเรื่องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองอะไรแบบนี้ แต่ข้างล่างคือขุมนรกของผู้คนนับพัน
ใช่ครับ มันเป็นอย่างนั้นเลย
มันสะท้อนความสามารถในการแยกส่วนทางศีลธรรมของมนุษย์ในยุคนั้นได้แบบน่าขนลุกจริง ๆ นะคะ แล้วคนที่รอดจากสภาพในคุกนั้นมาได้นี่ต้องเจอกับอะไรต่อคะ
ไหวเนี่ยจะถูกพาตัวลัดเลาะผ่านอุโมงค์ใต้ดิน ซึ่งปัจจุบันนี้เขาปิดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ไปสู่จุดสุดท้ายที่เรียกว่า ประตูไร้การหวนคืน Door of No Return นะครับ
แค่ชื่อก็บอกชะตากรรมแล้วนะคะ ประตูที่ไม่มีวันได้กลับมา แล้วการเดินทางหลังจากนั้นล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
เป็นการเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกที่เขาเรียกว่า Middle Passage ครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2-4 เดือน อัดแน่นกันไปในเรือสภาพก็คือ เลวร้ายมากๆ สกปรก ขาดอาหารขาดน้ำ
อือหือ
บางทีชื่อเรือที่ใช้ขนส่งทาสเนี่ยนะครับ กลับเป็นชื่ออย่าง Jesus บ้าง Glory of Africa บ้าง Brotherhood บ้าง คือมันยิ่งตอกย้ำความย้อนแย้งและก็ความไม่แยแสต่อความเป็นมนุษย์ในยุคนั้นอย่างที่สุดเลยครับ
โห มันน่าเศร้าใจจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าเกิดมีคนพยายามต่อต้านหรือว่าพยายามหลบหนีล่ะคะ
ชะตากรรมของพวกเขาก็คือ ห้องขังเดนตายครับ condemned cell เป็นห้องเล็กๆ มืดทึบเลยที่จะถูกขังโดยไม่ได้รับอาหารแล้วก็น้ำเลย อยู่ในปราสาท เป็นเหมือนพยานเงียบๆ ถึงความโหดร้ายนั้น
อืม
แต่ว่าประวัติศาสตร์มันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงความเศร้าโศกนะครับ คือในปี 1998 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเชิงสัญลักษณ์ครั้งสำคัญเลย ประตูไร้การหวนคืน ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นประตูแห่งการกลับคืน Door of Return
อ๋อ Door of Return
ครับ มีพิธีนำอัฐิของทาสชาวแอฟริกันสองคน จากนิวยอร์กแล้วก็จาเมกากลับสู่แผ่นดินแม่ผ่านประตูนี้เลยครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของการปลดแอก แล้วก็เป็นการเชื้อเชิญให้ลูกหลานชาวแอฟริกันพลัดถิ่นเนี่ยกลับบ้านได้แล้ว ซึ่งแนวคิดนี้ก็เชื่อมโยงกับการที่กานาเขาประกาศ ปีแห่งการกลับคืน หรือ Year of Return ในปี 2019 ด้วยครับ
เป็นสัญลักษณ์ที่แบบทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ เหมือนการพยายามเยียวยาบาดแผลในประวัติศาสตร์ แล้วนอกจากสัญลักษณ์อย่างประตูแล้วเนี่ย บริเวณปราสาทยังมีร่องรอยความทรงจำอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ บริเวณนั้นก็มีสุสานอยู่ด้วย ซึ่งมันก็จะสะท้อนถึงผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสถานที่นี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวยุโรปนะครับ เช่นผู้ว่าการจอร์จแมคคลีน แล้วก็ภรรยาของเขาลิทิชาแลนดอนซึ่งการตายของเธอนี่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่เลยจนทุกวันนี้
อ้าวหรอคะ
ครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ มีชาวแอฟริกันแค่คนเดียวเท่านั้น ที่ถูกฝังอยู่ที่นั่น คือ Reverend Philip Kaku ซึ่งท่านเคยถูกส่งไปเรียนที่อังกฤษ แล้วก็กลับมารับใช้ศาสนาที่นี่นะครับ
อ่าฮะ แสดงว่ามีความทรงจำซ้อนทับกันหลายชั้นเลยนะคะ ทั้งของผู้ปกครองชาวยุโรป ทั้งผู้ถูกกดขี่ แล้วก็คนแอฟริกันที่กลับมารับใช้ศาสนา แล้วเรื่องความเชื่อดั้งเดิมล่ะคะ มีร่องรอยอะไรหลงเหลืออยู่บ้างไหมคะ
มีครับ คือมีส่วนที่น่าสนใจคือศาลเจ้าหรือ Shrine ที่ตั้งอยู่ภายในคุกทาสชายครับ
อ๋อ มีศาลเจ้าด้วย
ครับ แม้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยศาลเจ้านี้จะไม่ได้มีอยู่ในช่วงที่มีการคุมขังทาสนะครับ เหมือนกับว่าถูกย้ายออกไป แล้วก็นำกลับมาทีหลัง แต่ว่าการดำรงอยู่ของมันในปัจจุบันเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจ ถึงระบบความเชื่อ แล้วก็การสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามแบบแผนดั้งเดิมของชาวแอฟริกัน ก่อนที่อิทธิพลของศาสนาคริสต์จะเข้ามาแทนที่นะครับ
ค่ะ จากบันทึกการเยี่ยมชมนี้ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ ทั้งความโหดร้ายที่มนุษย์กระทำต่อกัน ความขัดแย้งที่น่าตกใจของยุคสมัยนั้น แล้วก็สัญลักษณ์อันทรงพลังของความทุกข์ทรมาน แต่ในขณะเดียวกันก็มีความหวังแล้วก็การต่อสู้เพื่ออิสรภาพซ่อนอยู่ด้วย
ใช่ครับ มันก็แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของประวัติศาสตร์นะครับ ด้านหนึ่งก็คือด้านมืดของการแสวงหาผลประโยชน์อย่างถึงที่สุด แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความพยายามในการจดจำ การเยียวยา แล้วก็การทวงคืนความหมาย รวมถึงรากเหง้า ผ่านสัญลักษณ์ แล้วก็การตีความใหม่ๆขึ้นมา
เรื่องราวทั้งหมดที่ปราสาทเคปโคสอนอะไรเราบ้างคะ แล้วการทำความเข้าใจอดีตอันเจ็บปวดแบบนี้ มันมีความสำคัญยังไงต่อมุมมองที่เรามีต่อโลก หรือต่อความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ในปัจจุบันนี้ นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราอยากจะฝากไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อนะคะ